พวกเราเนี่ยต้องเรียบร้อย วิดีโอต้องพูดเพราะ พวกเราต้องเรียบร้อยนะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือสวมชุดพละแล้วอยู่ในชุดของฟอร์มของโรงเรียนแล้วเวลาไปซื้อของแวะที่ไหนซื้อที่นั่น มันเป็นธรรมชาติของเด็ก ไปรับประทานอาหารเช้าที่ตลาด samchuk ตลาด100 ปีนะครับ
ยิ่งค้นยิ่งคว้ายิ่งหาเท่าไร ก็ไกลออกไปทุกที ยิ่งลางยิ่งเลือนดูเหมือนไม่มีที่เคยวาดฝันเอาไว้ แต่แล้วเมื่อลองหยุดยืนและคิดทบทวนในหัวใจ จึงได้รู้ที่เคยฝันไว้ไม่ไกลเกินคว้า ฟ้าใสๆกับสายขาวๆนั้นยังมีอยู่ ภูเขาทะเล แม่น้ำดูงามจับตา ไม่ต้องไปมองหาอื่นไกล แค่เปิดใจดูจะรู้ว่าทุกสิ่งงดงามล้ำค่านั้นอยู่ตรงนี้ นกยังร้องเพลงคลื่นยังซัดฟัง
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสาวิตรีพพุทธา นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่4/3ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ได้มาถึงตลาดร้อยปีแล้วค่ะ หรือว่าที่เราเรียกกันว่าตลาด samchuk นะคะ ค่ะ ในตรงนี้นะคะก็จะมีร้านขายของต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าหรือว่าจะเป็นร้านอาหารนะคะ ตลาดร้อยปีนะคะ ก็เป็น ตลาดที่คงความเก่าแก่โบราณมาหลายชั่วอายุคนคือ100 กว่าปีแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันดีกว่าค่ะ
ใสๆกับสายขาวๆนั้นยังมีอยู่ ภูเขาทะเล แม่น้ำดูงามจับตา ไม่ต้องไปมองหาอื่นไกล แค่เปิดใจดูจะรู้ ว่าทุกสิ่งงดงามล้ำค่านั้นอยู่ตรงนี้ ฟ้าใสๆกับสายขาว
ร้านก็ถึงแล้วนะคะสะพานพรประชาค่ะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในกันนะคะ ว่าข้างในนั้นจะมีร้านอะไรให้เราไปได้ลองชิมกันบ้างค่ะ
ข้างหน้าก็ตื่นเต้นแล้วอ่ะ
ใช่ไป
แล้ว
น่าเที่ยวมากเลย ถ้าเรามาถึงนะจุดนี้นะ ตรงนี้ก็จะเป็นกลางสะพานพอดี ก็จะเห็นวิวต่างๆทั้งหมดเลย แล้วก็ลมพัดเย็นมากนะคะ ตรงนี้แล้วก็บ้านเรือนตรงนี้นะคะ ก็ยังจะสร้างแบบเก่าเป็นสมัยโบราณอยู่
เก่ามากเลยอ่ะ
ใช่
ไปเถอะไปไปเที่ยวกันไปเถอะไปไปด้วยกันได้เวลาต้องทิ้งงานให้รางวัลกับหัวใจเปลี่ยนที่นอนซะบ้างเถอะที่ที่เธอกับฉันไม่เคยไป ใครจะทำให้หุ้นตกใครจะทำให้โลกแตกเรื่องอะไรที่ต้องแบกเก็บใส่ลังเอาไว้ก่อนได้เวลาให้ใจพักได้เวลาต้องไปเป็นเนจร เธอก็มีกระเป๋าและฉันก็มีกระเป๋าจะรอให้คนเขายืมทำไม เก็บฝันที่เรามีใส่กระเป๋าของเราไป ไปเที่ยวในเมืองไทยกันไหม ในบ้านของเรา
นี่ก็คือตู้ไปรษณีย์เก่านะคะของตลาด samchuk หรือว่าตลาดร้อยปีนั่นเองค่ะก็คือใช่เก่ามากคงความโบราณได้ดีทีเดียวเลยค่ะ
เคยได้เล่นเลย
โอ้ยถึงแล้ว นี่ไงตลาด samchuk ตลาดร้อยปีใช่แล้วในที่สุดเราก็มาถึงเดินทางมาทั้งหมด3ชั่วโมงเต็มๆนะคะจากเพชรบูรณ์มาจนถึงตรงนี้นะคะหลังจากที่แวะทานข้าวกันมาเรียบร้อยเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะเข้าตลาดกันละเดี๋ยวไปสัมภาษณ์แม่ค้ากันดีกว่าว่าเขาอยู่ที่นี่กันมากี่ปีแล้ว
มันจะถึง100 ปีอยู่จากที่เขาพูด
ซอยหนึ่งไปซอยหนึ่งก่อนใช่ไหมคะ
เที่ยวในเมืองไทยกันไหม ในบ้านของเราเอง
ค่ะและนี่ก็เราก็มาถึงแล้วนะคะร้านขนมที่เราอยากจะแนะนำให้คุณผู้ชมดูได้แล้วก็ได้ลองมาชิมถ้าเกิดมาตลาดร้อยปีหรือว่าตลาด samchuk นั่นเองนะคะคือทองม้วนโบราณนั่นเองค่ะเดี๋ยวตอนนี้เราก็ได้ยืนอยู่กับเจ้าของร้านแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาขอสัมภาษณ์กันเลยดีกว่าว่า ชื่ออะไรนะคะแล้วก็ขายที่เนี่ยมากี่ปีแล้วอะค่ะ สวัสดีค่ะ ไม่ทราบว่าชื่ออะไรเหรอคะ
ชื่อเฟิร์น
ชื่อเฟิร์นนะคะชื่อจริงชื่ออะไรเหรอคะ
พัฒนิต
อ๋อค่ะแล้วขายขนมทองม้วนโบราณนี่มากี่ปีแล้วคะที่ตลาดเนี้ยค่ะ
ประมาณหลายปีแล้วค่ะเริ่มจากย้ายขายข้างในก่อน
อ๋อคือสืบทอดมาจากยายอีกทีนึงใช่ไหมคะก็คือเป็นเจ้าเก่าของที่นี่เลยแล้ววันวันนึงนี่ขายได้กี่บาทพอแบบขายได้มากไหมคะ
พอสมควร
พอสมควรคือขายหมดทุกวัน แล้วก็ขายดีถือว่าเป็นของขึ้นชื่อสำหรับที่นี่เลย ค่ะเดี๋ยวอย่างนี้เราต้องขอลองชิมกันบ้างดีกว่านะคะว่ารสชาติเนี่ยจะเป็นยังไงเดี๋ยวต้องขออนุญาตคุณเฟิร์นนะคะลองชิมจะมีรสที่เขียนว่าเค็มนี่คือรสเค็มใช่ไหมคะ
อันนู้นหวาน
อันนี้หวานใช่ไหมเดี๋ยวเรามาลองชิมเค็มกันดีกว่าอ่ะ เดี๋ยวเราจะให้ท่านผู้นี้นะคะลองชิมกันว่ารสชาติมันจะเป็นยังไง
อร่อยไหม
อืม เป็นไงเป็นไงสัมภาษณ์มาก
อร่อยมากเลยค่ะ
เค็มมันอร่อยกรอบอ๋อ งั้นคุณ เค้กคะลองหวาน เอ๊ะหนูชิมกันอย่างนี้ต้องเสียเงินด้วยนะ เป็นไงรสชาติเป็นไง
กรอบค่ะแล้วก็หวานและกลิ่นอายของโบราณ
โอ้โหเห็นแล้วน้ำลายสอเดี๋ยวขอชิมกันบ้างดีกว่านะคะ เดี๋ยวชิมไปชิมมาหมด <laughs> หมดโหลแน่นอนเลย
ไม่เหมือนที่อื่นอ่ะ ใช่
ต้องบอกว่าถ้ามาถึงที่นี่นะคะต้องมาลองชิมนะคะกับทองม้วนโบราณก็คือร้านกระดกวันนั่นเองค่ะ รสชาติอร่อย
ตรงนี
ยกนิ้วให้เลยค่ะ
้ฉันขอสัญญา จะจำทุกเรื่องราว ไม่ว่าร้ายหรือดีสุขหรือทุกข์ใจ ฉันจะทบทวน
ค่ะและนี่นะคะเราก็มาถึงแล้วกับ บ้านพิพิธภัณฑ์นะคะบ้านขุนดงขุนจำนงจีนารักษ์นะคะค่ะตรงนี้นะคะก็เป็นบ้านพิพิธภัณฑ์เกี่ยวกับการ เก็บมรดกทางวัฒนธรรมของตลาด samchuk หรือว่าตลาดร้อยปีนั่นเองค่ะแล้วที่นี่นะคะยัง องค์การการศึกษาวิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติหรือว่ายูเนสโกนะคะก็ได้ประกาศให้ที่เนี่ยได้รับรางวัลทางด้านการอนุรักษ์มรดกทางด้านวัฒนธรรม ในเอเชียแปซิฟิกปี 2552 ด้วยก็ถือว่าที่เนี่ยเก่าแก่มากๆเลยทีเดียว
ใช่แล้วต้องเก็บของที่อนุรักษ์ไว้เยอะแยะมากมายแน่เลย
ใช่ค่ะแล้วก็ข้างหลังนี้นะคะก็จะเป็นแบบจำลองตลาดร้อยปี ของแต่ก่อนนะคะ
สมัยก่อนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะตรงนี้ก็จะเป็นแบบแต่ก่อนเลยทีเดียว ในตรงนี้ก็จะมีโบรชัวร์ให้เราได้ศึกษาเกี่ยวกับ ประวัติความเป็นมาของตลาด samchuk ด้วยค่ะ
เรื่องราวของเธอ ตลอดไป เพื่อวันสุดท้ายที่ฉันหายใจจะได้ไม่ลืมเธอ จะได้ไม่ลืมเธอ
บางสิ่งที่อยากจำเรากลับลืม บางสิ่งที่อยากลืมเรากลับจำ คนเรานี้คิดให้ดีก็น่าขัน อยากจำกลับลืมอยากลืมกลับจำอยากจำกลับลืมอยากลืมกลับจำ อดีตที่ผ่านไปไม่กลับมา ฉันเจ็บปวดอุราเรากลับจำ คนเรานี้คิดให้ดีก็น่าขัน อยากจำกลับลืมอยากลืมกลับจำอยากจำกลับลืมอยากลืมกลับจำ ถ้าลืมความหลังได้ ใจจะเปี่ยมสุข ไม่มีความทุกข์ คอยปลุกคอยตาม
ใช่ใช่แล้วก็นี่นะคะท่านผู้ชมก็จะเห็นนะคะว่าที่เนี่ยเขาคงความ เป็นไทยแล้วก็อนุรักษ์วัฒนธรรมการสร้างบ้านแบบไทยแล้วก็หลายๆอย่างที่อนุรักษ์ไว้ของไทยไว้ด้วยค่ะ เดี๋ยวเราไปชมข้างในกันบ้างดีกว่านะคะ
เฮ้ยแล้วต้นโพนี่มีอายุเท่าไหร่เนี่ย มัน
เราว่าน่าจะ พอๆกับตลาดอะนะน่าจะ100 กว่าปีด้วยกัน
แต่เขาว่านานมากเลยอ่ะ ต้นใหญ่มาก
ใช่ใช่บ้านไม้
นี่เป็นบ้าน ในสมัย อดีตใช่ป่ะเนี่ย
อืม ดูจากสภาพไม้น่าจะนานแล้วอะบ้านหลังเนี้ยนะ
แต่ไม้ก็ยังดี
อืม นี่ก็คือ <laughs> เป็นป้ายที่ว่าการอำเภอ samchuk นะคะ
อันนี้อันเก่าใช่ไหมเนี่ย ที่ว่าการอำเภอ
เก่ามากๆ <laughs> เก่ามากๆด้วยเขาคงจะเก็บไว้ให้เราได้ดูกันนะคะ
ลืมกลับจำอยากจำกลับลืมอยากลืมกลับจำอยากจำกลับลืมอยากลืมกลับจำอยากจำกลับลืมอยากลืมกลับจำ
นี่คือร้านอะไรคะเนี่ย
นี่ก็เป็นร้านขายสาลี่นะคะก็คือจะมีวิธีทำให้ด้วย
อยากจำกลับลืมอยากลืมกลับจำ
เราก็มาถึงแหล่งเลยทีเดียว เดี๋ยวเราจะไปดูที่ทำสาลี่ว่า
อยากจำกลับลื
สาลี่ของตลาดร้อยปีเนี่ยเขาทำกันยังไงค่ะ
มอยาก จำ
ใช้ไข่อะไรในการทำคะ
อยากจำกลับลืมอยาก
ไข่เป็ดค่ะ
ใช้ไข่เป็ด
ลืม
ทำไมถึงไม่ใช้ไข่ไก่ล่ะคะ
ไข่ไก่มันขนมมันจะร่วนมันเนื้อขนมมันจะร่วน มันจะไม่เหนียวนุ่ม
อ๋อแล้วส่วนผสมเนี่ยมันมีอะไรบ้างอะคะ
ก็มีไข่ มีแป้งมีน้ำตาล แล้วก็มีกลิ่น นี่คือใส่เพื่อไม่ให้ไข่ ไม่ให้ได้กลิ่นไข่คาวไข่อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อค่ะ
มีหลายรสชาติเลยใช่ไหมคะ
รสชาติเดียว แต่ว่าเราจะตาทำต่างสีต่างกลิ่นกัน
ใช้เวลาในการอบนานเท่าไหร่คะ
30 นาที
30 นาทีด้วยกันนะคะ นี่ค่ะ นี่หน้าตาที่ออกมาจากการที่อบอะไรเรียบร้อยนะน่าทานมากเลยค่ะ ค่ะแล้วเราก็อยู่กับอาจารย์โชติรสนะคะ ตอนนี้เดี๋ยวเรา ค่ะ เดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์ความรู้สึกของอาจารย์บ้างดีกว่านะคะ ว่ารู้สึกยังไงที่ได้มาล่องเรือแม่น้ำท่าจีน
โอ้มีความรู้สึกว่าดีใจมากเลยค่ะ ตื่นเต้นมากเลยอ่ะ ไม่เคยขึ้นเรือมาก่อนเลย อายุ 51 ปีแล้ว ยังไม่เคยขึ้นเรือเลยค่ะ
โอ้โหก็คืออายุพอๆกับตลาดร้อยปีเลยใช่ไหมคะ
ประมาณนั้นน่ะครึ่งนึงเลยค่ะ
ครึ่งนึงเลยนะคะก็นี่ก็เป็นความรู้สึกที่อีกรูปแบบหนึ่งนะคะของอาจารย์โชนะคะ ก็ยังไงก็อาจารย์ก็ช่วยสนับสนุนให้ทางโรงเรียนนะคะจัด ทัศนศึกษามาที่ล่องเรืออีก
โอ้แน่นอนอยู่แล้วค่ะ แล้วก็เก็บตังค์ด้วยนะคะคนละ10 บาทค่ะอาจารย์โชว์ไม่รวยเหมือนกับอาจารย์สุวิรัตน์นะคะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะหลังจากที่ได้ฟังความรู้สึกจากอาจารย์ไปแล้วนะคะ ตอนนี้เดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์ความรู้สึกของนักเรียนกันบ้างดีกว่า ว่าเขารู้สึกยังไงนะคะ ที่ได้มาทัศนศึกษากับทางโรงเรียนหนองไผ่ที่ตลาดแม่ตลาดร้อยปี แล้วก็ที่จะล่องเรือก็คือแม่น้ำท่าจีนค่ะเชิญเลยค่ะ ขออนุญาตนะคะ ขออนุญาตสัมภาษณ์หน่อยได้ไหมคะว่ามีความรู้สึกยังไงที่ได้มาตลาดร้อยปีแล้วก็ได้มาล่องเรือแม่น้ำท่าจีนในครั้งนี้ค่ะ
รู้สึกดีครับ
รู้สึกดีแล้วก็มีความรู้สึกยังไงบ้างคะ
รู้สึกว่าตลาดร้อยปีนี่สวยจริงๆครับ
อ๋อตลาดร้อยปีสวยจริงๆนะคะแล้วก็เดี๋ยวจะล่องเรือแล้วเนี่ยได้เตรียมตัวอะไรมาบ้างไหมคะ
เตรียมตัวมาอย่างดีครับไม่มีจมครับ
ไม่มีจมอ๋อเตรียมตัวมาอย่างดีไม่มีจมนะคะว่ายน้ำเป็นหรือเปล่าคะเนี่ย
เป็นครับ
เป็นอ๋อถ้าเกิดมีใครจมน้ำนี่ลงไปช่วยได้ใช่ไหมคะ แล้วถ้าอยากจะฝากบอกคนอื่นๆบ้างยังไงคะแบบ อาจจะแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวว่าชอบตรงส่วนไหนจุดไหนเป็นพิเศษ
ชอบตรงเรือนะครับได้ไปดูรอบ ตลาดร้อยปี
อ๋อชอบจุดตรงเรือนะคะค่ะก็อยากจะฝากคุณผู้ชมนะคะ ถ้าเกิดได้มาตลาดร้อยปีนะคะ ก็ฝากให้มาล่องเรือที่แม่น้ำท่าจีนด้วยค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณมากค่ะ
ยิ่งค้นยิ่งคว้ายิ่งหาเท่าไร ก็ไกลออกไปทุกที ยิ่งลางยิ่งเลื อนดูเหมือนไม่มีที่เคยวาดฝันเอาไว้ แต่แล้วมาลองหยุดยืนและคิด
ค่ะแล้วที่ยืนอยู่จุดนี้นะคะนี่ก็คือวัด samchuk นั่นเองค่ะ อาจจะสงสัยนะคะว่าเอ๊ะนี่เป็นใครมาจากไหนเนี่ยเดี๋ยวให้แป้งแนะนำตัวก่อนดีกว่าค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวพรยานีแก้วพันธ์นะคะ ชื่อเล่นชื่อแป้งค่ะ
ค่ะตอนนี้เราก็จะมาเป็นไกด์นำทัวร์ในครั้งนี้นะคะใช่ค่ะเป็นคู่หูคู่ใหม่นะคะแล้วคราวนี้เดี๋ยวเรามารู้จักว่าประวัติความเป็นมาของวัด samchuk นี่มันเป็นมายังไงกันดีกว่าค่ะเชิญข้างในค่ะ
อันนี้
ต้องให้คุณลุงแนะนำตัวก่อนค่ะ
แนะนำครับ ชื่อ
ค่ะ
ชื่อเล็กครับเล็กๆชื่อเล่นๆว่าเล็กนะ
จะทำหลวมไปมั้
อ๋อชื่อคุณลุงเล็กนะคะ
จะทำหลวมไปป่ะเนี่ย
คุณลุงเล็กคะ วัด samchuk เนี่ยค่ะประวัติความเป็นมาเป็นยังไงล่ะคะ
ก็เป็นวัดเก่าแก่นะตั้งแต่สมัยอยุธยาตอนปลาย
อ๋อค่ะ
นะเป็นวัดเก่าแก่ แล้วก็มีประวัติมาหลายอย่างหลายทางเพราะว่า วัดเนี้ยจะมีสถานที่ท่องเที่ยวก็มีพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์มีหลวงพ่อธรรมจักรนะ
อ๋อเหรอคะหนูอยากเห็นมากเลยค่ะค่ะ เดี๋ยวเราไปดูพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ใช่ไหมคะ
อายุก็800 ปีแล้ว
ฟ้าใสๆกับสายขาวๆนั้นยังมีอยู่
นี่คือพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ใช่ไหมคะ
ภูเขาทะเล
ตรงกลางนู้นเลยที่
แม่น้ำดูงามจับตา ไม่ต้องไปมองหาอื่นไกล แค่เปิดใจดู
ค่ะคุณลุงคะแล้วที่ศาลานี้สร้างมาประมาณกี่ปีแล้วคะ
อันนี้ก็หลายปีนะอันนี้ก็เรียกหอสวดมนต์นะ
อ๋อหอสวดมนต์
หอสวดมนต์ แล้วก็ที่มีพระพุทธรูปประดิษฐานอยู่นะก็เป็นหลวงพ่อธรรมจักรเป็นพระพุทธรูปเก่าแก่ปางสมัยอู่ทอง
ค่ะ
<coughs> อายุกว่า800 ปีแล้วนะ
800 ปีโหก็
แล้วก็มีองค์รองลงมาก็จะเป็นพระพุทธรูปปางทรมานกายสร้างตั้งแต่สมัยรัชกาลที่5นะ
รูปนะ ค่ะ
องค์นี้ก็เคยโดนขโมยไป
แล้ว
<laughs> ขโมยไปอดข้าวก็ไปขอข้าวตำรวจกินก็เลยโดนจับได้พระได้คืนมานะองค์นี้นะ และองค์นี้จะเป็นเจ้าวาดองค์ก่อนซึ่งเป็นเจ้าคณะอำเภอ
ค่ะ
ท่านได้มรณภาพไปแล้ว
ก็เลยสร้างเป็น
นะก็สร้างเป็นอนุสรณ์ไว้ปัจจุบันก็มีพระครูสุวรรณวิจิตรเป็นเจ้าวาดนะทุกวันนี้
อืมค่ะ แล้วตรงหอสวดมนต์นี้เอาไว้สำหรับสวดมนต์
นะพระสวดมนต์เช้าสวดมนต์เย็นนะ
พระ อ๋อทำวัดเช้าทำวัดเย็น
เอาไว้ทำวัดเช้าทำวัดเย็น
ค่ะแล้วมีผู้มี นักเรียนนะคะนักเรียนมีมา
มีมาอบรมมีมาเรื่อยครับหลายหลายโรงเรียนก็มาหลายๆที่บางทีครูก็มาอบรมถ้าในหนังสือจะมีประวัติอยู่ผมไม่ได้มาครับ
ค่ะแล้วมีแบบญาติโยมมานั่งสมาธิมาสวดมนต์อะไรหรือเปล่า
ก็มีสมมติก็จะเป็นวันพระ นะแต่ที่วัดนี้ตอนนี้เริ่มจากกิจกรรมทุกวันอาทิตย์ ก็จะมีมาสวดมนต์ นั่งสมาธิฟังธรรมช่วงเย็น
อ๋อคือจัดเหมือนโครงการเลยใช่ไหมคะ
น่าจะเป็นโครงการ
แล้วทำมานานหรือยังอะคะ
ก็
เดี๋ยวแล้วเราต้องพูดนะครับ
หลายปีแล้วนะ แล้วเมื่อเข้าพรรษาก็มีโครงการของสสสมาจัด
ค่ะ
งดเหล้าเข้าพรรษากัน
อ๋อ
ก็จัด
ค่ะ
เดี๋ยวเราจะพาไปชมพิพิธภัณฑ์ต่อนะมีของเก่าให้ได้ชมบางอย่าง
ค่ะ มีพิพิธภัณฑ์เก็บของเก่าของวัดนี้ด้วยใช่ไหมคะ
มีใช่บางอย่างเรายังไม่เคยเห็นนะเอาไว้ให้ศึกษาได้ดูกันนะครับเดี๋ยวจะพาไปทางด้านนู้น
ค่ะ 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 ค่ะเดี๋ยวเราจะไปชมพิพิธภัณฑ์เก็บของเก่าของวัด samchuk กันค่ะ
ปลายขอบฟ้า กับระเบียงที่เราเคย นั่งมองท้องฟ้าด้วยกัน ต้นไม้ ต้นไม้
จำตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกันคะ
ตอนนี้เราอยู่พิพิธภัณฑ์วัด samchuk กันนะคะเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูข้างในกันค่ะว่าข้างในจะมีของเก่าอะไรที่เรายังไม่รู้กันบ้างค่ะแป้ง
ค่ะ
ค่ะเดี๋ยวให้คุณลุงพาเข้าไปเลยนะคะ
หาบของ
อ๋อค่ะ
นะจากเหมือนกับประวัติของ samchuk เนี่ย
ค่ะ
สมัยก่อนเนี่ยนะ เรือมันจะมาจอดค้าขายตรงหน้าวัดเนี่ย
ค่ะ
และทีนี้ ใช้พวกชาวบ้านก็ใช้เกวียนบรรทุกของมาแล้วก็นั่งสานไอ้คล้ายๆกระบุงเนี่ยปากบานๆเขาเรียกกระชุก
แบบ
กระชุก มันจะเป็นตัวคล้ายๆกระบุงแต่ปากมันจะบานกระชุก แล้วต่อมาก็เพี้ยนเป็น samchuk เนี่ยเพราะว่าใช้กระชุกกันเยอะ
อ๋อ นี่เหมือนกับว่าเป็นประวัติเป็นความเป็นมาของสาม
ตามประวัติใช่ประวัติความเป็นมาของ samchuk เลย
นี่จำค่ะแป้งก็เพิ่งรู้ว่าเป็นอะไร
แต่ว่าเพิ่งรู้เหมือนกันว่ามันมาจากกระบุงใช่หนู
แต่บางคนก็
อ๋อ
เสียงลูก
เคยเรียนประวัติศาสตร์
นี่เคยเห็นในทีวีกันใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ค่ะคือใน
นี่เพิ่งเคยเห็นเหมือนกันนะคะ
ละครสมัยก่อน
สมัยก่อนจะมีตั้งไว้นะ
นี่เสียแล้วหรือว่าเล่นได้
ตอนนี้คงจ
น่าจะเสีย
น่าจะเสียแล้ว
ะไม่ได้ก็ตั้งไว้ให้ดูเป็น
เห็นมีแผ่นอยู่
ให้ได้ดูกัน นะแผ่นยังมีอยู่ด้านโน้น
อิฐโบราณสมัยไหนคะเนี่ย
อิฐโบราณสมัยก่อนนี่ใช้อิฐเนี่ยคนโบราณปั้นอิฐก้อนขนาดเนี้ยปัจจุบันเหลือก้อนนิดเดียว ก้อนใช้ดินเนี่ยปั้น เอาไว้ก่อสร้าง เหมือนกับสร้างบ้านสมัยนี้นะตอนนี้ก็เอาไว้ฐานนี้ไว้ทำฐานโบสถ์อะไรเงี้ยแต่ใช้อิฐ
อ๋อ อันนี้ก็เหมือนกัน
พวกนี้ก็ทำมาจากดินไงอันนี้เป็นหินที่ใช้บดยาสมัยก่อน
โหอันนี้ค่ะเนี้ยค่ะอะไร
ครับนี้
หม้อต้ม
อาจจะเป็นหม้อต้มยาสมัยก่อน
มาก เพิ่งเคยเห็น
นะ
ค่ะต้องบอกว่ามากมายช้าจน
น้ำ
เวลาเราจะหมดอยู่แล้วนะคะตอนนี้ก็ต้องขอขอบคุณสุดท้ายนี้กันนะคะก็จ๋องก็อยากจะให้คุณลุงนะคะฝากข้อคิดหรือว่าอยากจะเชิญชวนให้นักท่องเที่ยวเนี่ยหรือว่าผู้ชมที่เห็นแล้วอยากจะมาเที่ยวที่พิพิธภัณฑ์วัด samchuk หรือว่าวัด samchuk ในที่นี้ค่ะ
ค่ะ
ก็ อยากจะให้มาเที่ยวได้ชมกันนะเพราะของเก่าเราก็มีให้ศึกษาเด็กๆบางอย่างยังไม่เคยพบเคยเห็นอย่างเงี้ยเราก็ได้มาศึกษามาเรียนรู้เราก็จะเก็บของพวกนี้ไว้ให้เด็กๆได้ดูกัน
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มาเที่ยวชมมาศึกษากันได้
ค่ะ
ค่ะ ก็หมดเวลาของเราสามคนแล้วนะคะ
ที่วัด samchuk ในตอนนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณคุณผู้ชมนะคะที่ติดตามรายการของเรานะคะ
แต่ก็ยังมีรอยพระพุทธบาท4 รอยอีกอย่างหนึ่งเวลาเราจะหมดซะก่อนนะอายุกว่า 500ปีแล้ว
อ๋อ รอยพระพุทธบาท500 ปีเหรอคะ
ใช่กรมศิลปากรก็มาบันทึกไว้แล้วเป็นโบราณสถานแต่ยังอยู่อีกจุดหนึ่งอยู่ตรงมณฑป
มณฑปเหรอคะ
มนโด
ถ้ามีเวลาก็ไปดูได้
ค่ะเดี๋ยวเราจะเก็บภาพไปให้ท่านผู้ชมดูกันนะคะว่ารอยพระพุทธบาท500 ปีนี้เป็นยังไงค่ะแต่ช่วงนี้นะคะเราต้องขอขอบคุณคุณลุงเล็กมากนะคะที่ให้
คุณเล็ก ค่ะขอบคุณค่ะ
พาเป็นไกด์เป็นทัวร์ในวัด samchuk ในครั้งนี้นะคะขอขอบคุณมาก
กลับลืมอยากลืมกลับจำ ถ้าลืมความหลังได้ใจจะเปลี่ยนสุข ไม่มีความทุกข์ คอยปลุกคอยตาม คนเรานี้คิดให้ดีก็น่าขำอยากจำกลับลืมอยากลืมกลับจำอยากจำกลับลืมอยากลืมกลับจำ ยามอ่านท่องหนังสือเรากลับลืม เรื่องโศกเรื่องเศร้าซึมเรากลับจำ คนเรานี้คิดให้ดีก็น่าขำอยากจำกลับลืมอยากลืมกลับจำอยากจำกลับลืมอยากลืมกลับจำอยากจำกลับลืมอยากลืมกลับจำ